สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ 3 นะคะ จะเป็นเลขติดบนนะคะ ทุกคนค่ะ เลขติดบนของเรานะคะ จะมีเลขตัวไหนบ้างนะคะ ถ้าไม่มีเลข ติดบนนี้นะคะ ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะ แต่แอดคิดว่า เลขติดบนแอดนะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาต่อเนื่องนะคะ แต่ว่ามีงวดที่ผ่านมานะคะ ที่หลุดไปตั้งแต่แอดทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคนค่ะยังไม่หลุดเลยนะ อ๋อ น่าจะหลุด1งวดนะคะ น่าจะเป็นงวดวันที่เท่าไหร่อะแอด ก็จำไม่ได้เนาะแต่เคยหลุดนะคะแล้วก็มาหลุดงวดนี้แอดคิดว่าเลขติดบนนะคะ ถ้าใครชอบในเลขติดบนแอดก็อย่าลืมเอาไปติดใน2ตัวบนนะคะ หรือว่าใน3ตัวบนนะคะ ให้เลือกติดไว้สัก 1-2 ตัวนะคะ ถ้ามีเลขทุกคนชอบก็เอานำไปจับได้เลยนะอันนี้เลขติดบนของแอดนะคะ ก่อนอื่นแอดฝากคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้น ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครเห็นลิงก์ด้านล่างนะคะ สามารถไปติดตามได้นะ เพื่อแอดไม่ได้มาลงช่องนี้แอดอาจจะไปลงช่องนั้นนะคะ เพราะช่องนี้ชอบมีปัญหานะคะ ก็ติดตามไว้นะคะเผื่อไม่เห็นกันช่องนี้ก็ไปหากันที่ช่องอีกช่องทางหนึ่งได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขติดบนนะคะ ทุกคนค่ะเลขติดบนของเราในงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเลขติดบนแอดน่าจะให้678หรือเปล่า678กัน5นะคะ ก็พลาดไปนะคะแต่งวดนี้แอดคิดว่าน่าจะมีติดสัก1ตัวนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็จะเป็นงวดของวันที่1มิย66นะคะ1มิย66นะคะทุกคนเลขติดบนของเราวันนี้ที่แอดจะนำมาฝากนะคะเด่นๆเลยก็เป็น0 1แล้วก็2นะคะให้ทุกคนติดไว้กันไว้หน่อยก็คือ9นะคะถ้าใครชอบนะคะก็ให้เน้นไปเลย0 1 2ตรงนี้นะคะถ้าใครมีเลขในใจสมมติว่าเราชอบ8เนี้ยแล้วก็จะเป็น80 81 82ได้นะคะลองไปจับดูนะคะอันนี้ก็คือเลขติดบนของแอดนะเลขที่เป็นไปได้นะคะสำหรับแอดนะคะทุกคนลองหาแต้มมาเนาะถ้าใครมีแต้มในใจก็เอาแต้มเนี่ยมาจับนะคะ อย่างเช่น0มีโอกาสมาได้ตัวไหนบ้างนะคะ0เอาแบบเด่นๆเลยนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็น01 02 09นะคะ แอดคิดว่างวดนี้น่าจะเป็นเลข คี่หรือเปล่าสำหรับ แต้มนะคะ03แล้วก็06 กันมันก็คือ05นะคะ อันนี้คือ0นะคะต่อไป1นะคะอันนี้ยังไม่ได้ปักหลักนะคะทุกคนค่ะยังไม่ได้ปักหลักนะคะ ต่อมาก็จะเป็น10นะคะเป็นตัวกลับกันนะคะต่อไปก็จะเป็น11เบิ้ลนะคะ18 12 15แล้วก็กัน14นะคะ ก็ลองเลือกดูว่าทุกคนชอบเลขไหนนะคะระหว่างเลข0เลข1หรือว่าจะเป็นเลข2นะคะอันนี้คือเด่นของเราเลยนะ2ก็จะเป็น29นะคะ29 20แล้วก็27 21เห็นไหมมันก็เป็นตัวกลับของตรงนี้อีก24กัน23นะคะ นี่แล้วก็ตัวรอง นะคะตัวรองของเราก็จะเป็นเลข9เนาะ92ตัวกลับ90 93 94 9 9 97นะคะ97กันนะคะก็จะเป็น96ค่ะ นี่เป็นเลขติดบนนะคะทุกคนค่ะ เลขติดบนนะคะก็สามารถนำไปจับได้เลยนะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะแต่คิดว่าถ้าหลุดปุ๊บน่าจะกลับมาเข้านะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยหลุดยากมากนะคะสำหรับเลขติดบนแอดนะคะที่แอดชอบสุดๆก็จะเป็นแต้ม1กับแต้ม9แต้ม1กับแต้ม9ที่แอดชอบสุดนะคะรองมาที่2อ๋อแอดเอา2ไปด้วยดีกว่า อันนี้คือที่แอดชอบสุดๆนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นแต้มรองที่แอดชอบนะคะ เป็น6แล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะก็ทุกคนลองไปเลือกดูนะสมมติว่ามันอาจจะฟุกมานะคะชอบ0อาจจะมาใน3ตัวนี้ก็ได้นะคะชอบ1อาจจะมาใน3ชุดนี้นะคะ2อาจจะมา3ชุดนี้หรือว่าทุกคนมีเลขในใจอยู่แล้วอาจจะไม่จับเหมือนแอดนะคะอาจจะเอา2ไปจับกับตัวอื่น1ไปจับกับตัวอื่น0จับกับตัวอื่นอย่างนี้ได้เลยนะคะไปเลือกได้เลยแต่แอดคิดว่าเลขติดบนแอดน่าจะ มานะคะสำหรับงวดนี้ถ้าหลุดปุ๊บจะกลับมาเข้าเลยนะคะ อันนี้คือเลขติดบนของเรานะคะ ชอบตำแหน่งไหนก็ลองไปเลือกจัดดูนะคะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะพรุ่งนี้แอดจะลงเลขให้แล้วนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปลุ้นนอยลุ้นลาวกันต่อนะคะ นอยลาวนี่เราก็แตก3ตัวบ่อยมากนะคะลาวก็เข้าบนล่างเลยนะคะนี่ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางรัฐบาลของแอดนะคะแอดไลน์ไปตามนี้สมัครสมาชิกได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแอดจะส่งตัวเลขให้นะคะก็แอดไลน์ไปตามนี้แล้วก็ทุกคนจะได้เข้ากลุ่มน้องนอยน้องลาวฟรีด้วยนะคะตลอดชีพเลยนะคะ นี่นะคะแอดไลน์ตามนี้เลยนะคะหรือว่าจะดูลิงก์ด้านล่างนะคะแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะคลิกเข้าไปนะคะมาเป็นสมาชิกร่วมกันได้นะคะทุกคนค่ะหรือว่าใครอยากจะได้สมุดแนวทางยี่กีนะคะใครเป็นสายยี่นะคะก็จะเป็น สูตรนะสูตรรวมนะคะ สูตรรวมที่แอดทำไว้นะคะทุกคนสามารถได้เล่มนี้ไปด้วยนะคะถ้าเล่มนี้นะคะมีจำหน่ายอยู่นะคะเล่มละ390 บาทจัดส่งฟรีนะคะทุกคนคะ จัดส่งฟรีนะคะแอดเคยส่งบนดอยก็มีนะคะค่าส่ง 80-90 เลยนะคะ นี่นะคะก็จะมี นี่นะคะก็จะมีทั้งรูด19 ประตูมีต่างๆนะคะให้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยก็เป็นสูตรที่แอดทำนะคะ ก็390 บาทนี้นะคะทุกคนจะได้เข้ากลุ่มด้วยนะคะกลุ่มน้องนอยน้องลาวนะคะทุกคนค่ะ ซื้อเล่มนี้นะคะจะได้เข้ากลุ่มน้องนอยกับน้องลาวด้วยนะคะก็แอดไลน์ไปถามแอดมินได้นะคะเดี๋ยวแอดมินตอบนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะดึงเข้ากลุ่มนะคะ วันนี้ก็จะมีหวยลาวด้วยนะคะนอยลาวนะคะแล้วแตกกระจายนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามเพจอยู่นะคะลองไปดูในเพจได้นะคะนั่นแนวทางก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเมื่อวานก็แตก3แตก2เด้งๆกันไปเลยสายรูดสายวิ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าวิ่งรูดเนี่ยเข้าบ่อยมากนะคะแล้วก็ในกลุ่มก็จะมีแบบตัวคัดให้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะถูกหวยรวยเบอร์งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนได้เป็นหลักหมื่นหลักพันหลักแสนเลยนะคะตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะขอให้รวยๆปังๆเฮงๆนะคะ ท้ายคลิปนี้ทุกคนเห็นคลิปแอดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะเดี๋ยวแอดจะมาลงคลิปให้อีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องดูอีกว่าแอดว่างหรือเปล่านะคะในถัดก่อนที่หวยจะออกนี้นะคะแอดพยายามที่จะมาลงคลิปให้ทุกคนนะคะทุกคนค่ะช่องนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะถ้าใครอยาก จะติดตามยาวๆอาจจะไปติดตามช่องนั้นไว้ก่อนก็ได้นะคะเผื่อช่องนี้ปลิวไปเราอาจจะไปเจอกันในช่องนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ